ว่าเกมนี้แม่งนานจัด
โตโตมาด้วยกันที่แท้ทรู
กี่ปีแล้วก็ไม่รู้เนี่ย พวกเราก็เล่นกันมานานจริงนะ วันนี้ถ้าเราเล่นด้วยกันรวมสอง
เออไม่รู้
ID นี่โอ้โหเยอะอยู่นะไปดูมาอยู่
เยอะ แต่นี่ยังไม่รวมที่เราแบบหายกันไปนะเนี่ย ที่โทรศัพท์ที่แม่งเล่นไม่ได้
อืม ช่วงนั้นก็เรียนเยอะจัด โอ้โห
สมัยเรียนแบบไม่มีอารมณ์เล่นนะ
อ่า ชนกับแวนด้วย แต่ดีหน่อยแวนมันน่าจะยิงง่ายอยู่ โอเค ต้องระวังระวังป่ามันใครฟาร์มวะ ระวังป่าไปเติม
พอ
อุ้ยสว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 ย
นี่ตรงเดียวจังวะ
อุ้ยสวยสวยสวย อู้ไม่ตายวะ โอ้โหไม่โดนวะโอ้โหหมึกได้2 คิวเลย ไอ้เหี้ยสูงแล้วสุดท้ายไม่ตาย อุ้ยแต่เพื่อนเราเดินกันดีนะ ไปก่อนดีกว่ามันน่าจบบนแล้วอะใครวะนาคอสเออ
ไอเน็ตพิกนะ
โอเค นาคอสเหมือนจะลงล่างละ แสดงว่าซานิสอยู่บนคนเดียว
เมื่อกี้มันเดินไปกลางแล้วอะ
เออว่ะ
น่าจะลงล่างอะนะ
นี่ไงลงล่างมาละ อุ้ย ใช่นาคอสไม่ตาย โอ้โหเสียดายจัดนาคอสไม่ตาย อุตบัตมาน่าจะได้หมด เอาแก๊กมั่วแล้วหนู เฮ้ยจะมีอันติละ ต้นมาพอดีสวนเลย ตีอยู่ตีอยู่ อู้แม่งน้ำไม่โดน เอายิงไม่ถึงอีกกู
อ๋อ
ได้ไหม เฮ้ยหมึกเล่นดีหมึกเล่นดี โอ้โหหมึก ไอ้ยีน่ามันเติมไวดีนะ ไม่ได้วิ่งไปต้นวามานะ
มา
โอ้โหนึกว่าวิ่งมาเห็นมาเร็วจัด เรียบร้อยเลือดไม่เต็ม แก๊กมันดึงไม่แม่นว่ะ อุ้ยเกือบ สบายแล้วเกมนี้มีหมึกช่วยเล่นให้ โอ้ต้นน่าจะสบายแล้วว่ะ เลนบนแต่ระวังลมเอ้ยแต่ว่านาคอนมาลงล่าง วิ่งไม่โดนว่ะพี่
ไปบนสองนะ
โอเคล่างสามน่าจะได้อยู่ โอเคสวยสวยสวย
เนี่ยมันโอ้ยสัตว์เอ้ยมันพลิกหลบกู
เอาแล้วอุด
เฮียบนแตกปะเนี่ย
ไม่แตกอ่ะไม่น่าแตก คลิปเคลียร์พอดีมั้ง
ไม่แตกหมดแล้ว
อืม เฮ้ยหมึกเล่นดีหมึกเล่นดี
ได้นะ แกไปย่าตัวหลุดคอกนะ
เอาแล้วแล้วมันเดินไปบนแต่ดีนะเวฟคลิปมันนี่พอดี เดี๋ยวไปต้นมาเล่นล่างเลยก็ได้เดี๋ยววาร์ปลงมา
เว็บจบพอดีเนาะ
อืม
โอเคเดี๋ยวพี่ลงไปแล้ว
เดี๋ยววาร์ปลงมาก็ได้ เออแต่ Elsurov คนที่เล่นติดเม็ดนี่เล่นก็เล่นเก่งจริงนะ แต่ไม่ค่อยเจอที่พวกติดเม็ด
อย่าห้าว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 
ตายตายตาย ตายตาย ได้ไหมได้ไหม เชี่ยเกือบโดนเพื่อนด่าแล้วมัวแต่สูม
นาคอสไปแถวนั้นนะไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
วางแถบอยู่ หายเลยวะ แค่พอไปเล่นในดีหลักมันรู้สึกกดดันจังพอเล่นมันก็ บอกไม่ถูกว่ะ
ไอ้ดิเตอร์มันตึงเกินมนุษย์ไปแล้วอะ
เออบางทีเล่นแล้วแบบ เรื่องพอก็เล่นไอ้แค่ซานี้มันออกของอะไรของมันวะ โอ้ ออกดาบดูเลือดมาทำไมวะนะ
แวนเดินมานี่หน่อยแวนไม่มีใครเดินมาเลย
หืมแวนเดินมาก็ตายนะ โอ้โห โอ้ยดีนะฮะตาแตดพอดีไม่งั้นตายเองอะเนี่ย พอมันชนะแล้วก็อยากเล่นต่ออะแต่พอแพ้แล้วไม่แบบหมดอารมณ์เล่นเลย กลัวจะแพ้อีก
อืม หมดบทจะแพ้ก็แบบรู้สึกว่าเล่นตัวอะไรก็แพ้อะ
อืม แต่เพื่อนเล่นดีนะแต่ตอนเนี้ย ต้นไม่มี skin ว่ะอย่ารอ skin ยีน่าอยู่ตอนเนี้ย โอ้โหแล้วหมึกเล่นดีจัด เสิร์ฟให้ขนาดนี้ก็ต้องยิงโดนแล้วล่ะ ทำไมที่มันเป็นอย่างงี้ โอ้โหโดนทุกดอก ฝึกเล่นดีว่ะเอ้ยฝึกโอเคนะเนี่ย แหมแกเขารับให้ดีจัดเลย
อะไรอะเดินมาอะไรอะ
ตาย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้เรียบร้อย โอ้ยแก๊ก สวย โอแวนตีมือแตกอะเกมเนี้ย อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนจะตาย ใช่พอเป็นเนลสู พอไปเล่นเนลสูไอดีหลักอะขนาดเอาบอกไม่ถูกว่ะ ทุกคนแบบสมมติแบบตัวไม่มี skill หนีอะมันยังแบบ บิดบิดกันอะบิดหลบได้อะ แต่แรงนี้คือแม่งมันเดินนิ่งเกินอะ
ยังไงก็ยิงโดนอ่ะ
เออ ให้ดูมีความแบบมั่นใจขึ้นมาเลย อุ้ยสบายละโอ้โหดูซานิดโอ้ซานิดมึงออกอะไรวะโอ้
ต้องดูมันออกของเลย
โอ้โหพี่ต้นแบบชิวๆเลยอะ
กินนิ่มอันนี้ก็ชิลอีกอ่ะ
บางทีก็ชิวไปนะ โอ้โหซานิดโอ้โหเฮียตัวออกจะเก่งเล่นอะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ย กูถามจริง10 นาที
ถ้าสานิดนะสานิดตัวเดียวนะเล่นโง่นะ
โอ้โห ดูมันออกของดิ มันเข้าผิดโหมดหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่มึงเข้าผิดซีซั่นปะเนี่ยมึงไปเล่นซีซั่นนี้ซีซั่น3 ซีซั่น2ปะเนี่ย
โอ้ จริง หืมโอ้โหแล้วสกอร์สวยกันจัดโอ้โหโอ้โห
เอลสู
เอาละเอลสุ
เอลสูมันมามืดว่ะ